ครับสำหรับวันนี้ครับเราก็ได้เมนูนะครับนี่ใบกะเพราเก็บมาสดๆจากต้นเลยนะครับเนี่ย พริกแดงที่สวยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาผัด กะเพราปลากระป๋องกันนะครับเนี่ย พอดีมี2กระป๋องเดี๋ยวจะผัดแค่กระป๋องเดียวนะครับ ถ้าทานหลายคนก็ 2-3 กระป๋องก็ได้ครับทานแบบ คนเดียวนะครับก็ทานแบบ ผัดไม่เยอะนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็หาเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ปรุงปลาซอสอะไรชูรสต่างๆนี่ก็เริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไรเบิกใหม่ หมดแล้วก็เบิกใหม่ครับเนี่ย น้ำตาลก็หมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวหมดนี่ก็ เบิกใหม่นะครับไม่ยาก กระเทียมเดี๋ยวไปซื้อมาอีกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผัดได้ประมาณนี้ เยอะแยะ ที่สองที่ สบายๆหมดแล้วก็เบิกใหม่นะครับ เดี๋ยวจัดการ เด็ดใบเด็ดอะไรนะครับแล้วก็เตรียมพริกเตรียมกระเทียมนะครับวันนี้จะผัดกะเพราปลากระป๋องนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับทาน อันนี้นะครับเราขอออกตัวไว้ก่อนนะครับการทำกับข้าวของสไตล์พ่อครัวหัวป่าครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับท่านผู้ชมนี่ชอบพริกชอบเยอะ ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็จัดการใส่ไปเลยนะครับ บางทีเราไม่มีหอมไม่มีกระเทียมเราก็ใช้แทนกันได้เลยนะครับอันนี้ผมจะใช้2อย่างเลยนะเพราะว่ามัน เวลาจะเจียวมันจะหอมมากครับเนี่ยทั้งกระเทียมทั้ง หอมแดงนะครับนี่กะเพราชอบมากเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจชอบอันนี้ทำกินเองทานเองไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปจัดการ ด้านนู้นกันเลยนะครับ เปิดเตานะครับ ใส่น้ำมัน ไปนิดนึงนะครับ เผื่อบางคนรักสุขภาพไม่ชอบน้ำมันเยอะนะครับ เปิดเตาไปเลยนะครับ ใส่น้ำมันตั้งเตาให้เดือดนะครับน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะครับ อันนี้ผมจะใส่พริกลงไปก่อนครับพริกที่เผ็ดๆครับเจอความร้อนทอดแบบนี้ก็ จะสกัด ไม่ให้มันเผ็ดมากจนเกินไปนะครับ แล้วเราก็จะตามด้วย กระเทียมนะครับ ที่เราจะใส่กระเทียมไปที่หลังเพราะว่า กลัวกระเทียมมันจะไหม้ก่อนนะครับพอดีเราก็ตามด้วย หอมกระเทียมก็ได้นะครับใส่ลงไปนะครับเพราะว่า มันจะเหลืองพอดีแล้วก็พริกก็จะพอดีลงตัวกันนะครับมันจะไม่ไหม้นะครับอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ เทียมก็จะเริ่ม เหลืองหอมแล้วนะครับเนี่ยเราก็จะเทปลากระป๋องลงไปเลยนะครับ เหลืองหอมได้ที่แล้วนะครับใส่ไปเลยปลากระป๋องของเรานะครับ ภาพอาจจะสั่นบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ ชูรสใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ น้ำตาลนิดนึงนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ทำด้วยพวก ซอสพวกน้ำปลานะครับลงไปเลยนะครับเนี่ย ส่วนฝาเขียวน้ำปลาเหยาะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟเร่งขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ใส่น้ำปลาไปข้างนะครับ อันนี้เราจะใส่ซอสหอยไปนิดนึงนะครับ ด้วยเพื่อความ อร่อยนะครับ พอได้ที่เดือดฟึดฟัดฟึดฟัดแล้วนะครับ ก็ กะเพราลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะใส่เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมชอบใบกะเพรานะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแห้ง เหี่ยวลงไปตามความร้อนนะครับ ผัดให้เข้าที่เข้าทางนะครับ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย นี่ครับ ผมอัดไฟแรงไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดเตายกเข้า จัดจานได้เลยนะครับ อันนี้เราสะดวกตักราดใส่ข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับ พร้อมทานแบบร้อนๆเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่น่าทานไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับ จะตักใส่ถ้วยใส่ชามได้หมดเลยนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับสำหรับสไตล์พ่อครัวหัวป่าก์นะครับ จะบีบมะนาวใส่ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการความ เลี่ยนความอะไรนะครับเนี่ยเหยาะน้ำปลาไปหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนทำเราใส่ไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับทำคลิปกินนะครับ มันก็อิ่มท้องนะครับ รายดงรายได้ไม่ต้องไปคิดถึงมันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมตักใส่ปากด้วยนะครับ จะได้อิ่มท้องแล้วก็ทำงานต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ เดี๋ยวขอตัวไปทาน ข้าวก่อนนะครับ เพื่อที่จะลุยงานต่อนะครับ